สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาเตรียมสารละลายโดยกำหนดปริมาตรเอาเองนะคะ ตอนนี้เรามีบีเกอร์3ใบนะคะ ที่เป็นบีเกอร์ 100 ml 2ใบ แล้วก็บีเกอร์ 250 ml 1ใบ
แล้วก็สีผสมอาหารสีน้ำเงินค่ะ
มีหลอดหยดสีนะคะ มีแท่งแก้วคนค่ะ ปิเปตขนาด 10 ml ขวดน้ำกลั่นนะคะ
แล้วก็ขวดกำหนดปริมาตร
แล้วก็ผงแมงกานีสซัลเฟต
เริ่มจากน้ำ 50 ml นะคะ เทลงไปในสารที่เราตวง
สีเหมือนนมชมพูเลย
แล้วก็เทใส่
สีสวยสวยอย่างกับนมชมพูเลย
ไม่เทใส่นิดหน่อยเทใส่นิดหน่อยไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว ต่อไปก็เราจะเติมน้ำให้ถึง 100 ml
เฮ้ยเราอยู่ตรงไหนวะ
อุ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บ ใช้หลอด ใส่ พอแล้ว โอเค เตรียมสารละลายเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราเจียจางให้มันเหลือ
ต้องเทใส่บีกเกอร์ก่อน
เทใส่บีกเกอร์
แล้วก็ เตรียมปิเปต
เราจะต้องจากที่เราคำนวณมาเราจะต้องใช้ ปริมาณสารละลาย 50 ml นะคะ
ใส่สีผสมอาหาร1หยด
0.1เป็นอย่างน้อย
ไปแก้ไหม
ไม่แล้ว
ปิเปต50 ml บ้าแล้ว
แล้วเอาคิดเลขง่ายเลย อะไรนะ
50 ml ต้องใช้ปิเปต50นะไม่สามารถใช้
บับก่อนเลย
ไม่ไปเตียงจาก100 ml เท่าไหร่
ไม่ไปบับก่อน200
โอ้โห สัก 10 ml
ไปเราจะเติมน้ำให้ถึง 100 ml นะคะ
0.01 10 10 10 10 10 ml
เชฟกินแต่หมูค่ะหยอก
จัดเลย เอาหมดเลย เราใช้น้ำเยอะเนาะ
ใจหลอดหยุดไม่ได้ด้วย
ไปดีกว่าทิ้งแม่งพวกนี้เลยเหนื่อยเลย
เฮ้ยระวังพ่อ
ไป
อันนี้นะคะคือสารที่เราต้องการ 100 ml
ทำไมของเรา
นี่ก็เสร็จแล้วนะสิ
บ๊ายบาย